สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเลขเด่นนะครับ สูตรที่สามแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเลขเด่นนะครับ เด่นสามตัวบนนะครับผม สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามนะครับงวดนี้นะครับ ก็สถิติก็ยี่สิบกว่างวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็หลุดไปนะครับเอ่อสองงวดครับล่าสุดนะครับก็ มีงวดที่ออกเจ็ดหกหนึ่งนะครับก็คืองวดที่ผ่านมานะครับหลุดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สูตรนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับหรือว่าจะหยุด งวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ทคนะครับ ก็เลขที่ เราคำนวณได้นะครับงวดนี้ก็คือเลขแปดเก้าเจ็ดนะครับ เด่นนะครับเด่น อ๋อไม่ใช่นะครับผม ขออภัยนะครับผม ขอข้างล่างนะครับก็คือเลขสองสามหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับผมได้สองสามหนึ่งนะครับ ก็ สองสามหนึ่งนะครับ ก็มี สามตัวนะครับเลขเด่นสามตัวนะครับ ก็รอลุ้นกันครับสำหรับงวดนี้นะครับเลขสองสามหนึ่งนะครับจะมีติดมาใน สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือไม่นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับงวดนี้ ก็สำหรับพี่ๆนะครับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะครับก็ถ้าไม่อยากพลาดชมนะครับ ข้อมูลดีๆนะครับแบบนี้นะครับแอดมินลงให้ทุกงวดนะครับก็กด ซับสไครบ์นะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมนะครับทุกข้อมูลครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่ ต้องการรับชมข้อมูลอื่นนะครับก็สามารถย้อนกลับไปชมได้ที่ช่องไลฟ์สายหวยนะครับ ตอนนี้แอดมินลงข้อมูลให้ ก็ทยอยลงให้หลายสูตรแล้วนะครับทั้งชุด เลขเด่นสองตัวล่างนะครับจับชุดจับชุดนะครับ จับชุดแล้วก็มีเน้นให้ด้วยนะครับชุดเน้นเหมือนเดิมนะครับงวดนี้นะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับ แล้วก็จะมีชุดเลขเด่นนะครับเลขเด่น เด่นบนนะครับ หลักสิบหน่วยบนนะครับก็ลงไปแล้วนะครับในชุดก่อนหน้านี้นะครับ ก็พี่ๆนะครับสามารถย้อนกลับไปชมได้นะครับ ที่ช่องไลฟ์สายหวยนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องไลฟ์สายหวยด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับมาให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ติดตามรับชมนะครับทุกงวดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะผมขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีถูกรางวัลทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ